ทีนี้คำว่าตริตริ ตริแปลว่าสิกตรึกตรอง คำว่าตริ มีมีคำบาลีว่าสังกัปปะนี่พอจะแปลว่าตริได้ ตรึกตรองนี่ตริได้ แต่นั้นก็มีสองชั้นนะคำว่าตริตริตรึกเนี่ยภาษาคนก็หมายถึงตรึกตริไปตามกิเลสกิเลสเป็นเหตุให้ตริกิเลสเป็นเหตุให้ตรึกตรึกตรอง ถ้าภาษาธรรม มันก็โพธิเป็นเหตุให้ตริให้ตรึก ตริตรึกไปตามกิเลสมันก็เรียกว่าภาษาคน ภาษาคนถือเอาอย่างนั้นแหละ เหมือนนึกออกอย่างไรก็เชื่อความคิดนึกของตัวเอง ไม่เชื่อใคร ที่นี่ตริตริไปตามโพธิตามปัญญาโพธิ นี่ตริตามภาษาธรรมนี่สำเร็จประโยชน์ได้เพราะมันเป็นเรื่องของ ปัญญาหรือของโพธิ ไม่ใช่ของกิเลสการที่เราตริตรึกคิดนึกได้นั่นน่ะ มันก็ต้องดูเสียก่อนว่านี่มันเป็นการตริตรึกของกิเลส หรือเป็นการตริตรึกของโพธิ